คนดู มาดูกับผมเป็นไปอีกแล้วครับ แล้วก็ ตอนนี้มาเล่นเกมตามนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนคือเกมมันได้ ดูเด็กฟาไว้ก่อนแล้ว ดูให้เลย บัตเติ้ลแคท นะครับคนดู เข้าไปเล่นเลย ขอบคุณ เตรอผู้รู้มันดีกันเลย แล้วก่อนทุกคน เอ็กก็ กดเข้าไปเลย ว่าจะตัวโหดไปแล้วลูกคูดดี ชุบซ้ำก่อนขาตัวเองตัวดีชิบหาย โอเคกดไปเลย วิธียากไหมแต่ไม่ยากเลย300เอาตัวนี้ไป โอเค ขอให้บอกก่อนนะผมเป็นกูวีไทฟันเอครับ คุณต้องพูดเสียงดังนะครับคุณจีแค่พูดเสียงเบาครับ แม่ ไม่เสียง
ครับ
โอเค แม่มาดู โอเค แม่
ครับ
แม่มาดูคลิปหน่อยมาดูคลิปหน่อยดิ
บอกเสียงทีวีสิ
แม่มาดูคลิปหน่อยมาดูคลิปหน่อย
ท่านไปใส่
แม่ โอเคโอเคโอเค โอเคทุกคนครับ ไม่คุยเอาขับคำเลย ผมปีพลูกไป เอาใหม่แม่งเลย มา พอชื่ออีกแล้ว ตัวนี้กันมาก่อน จริงจะมาข้ามพูดกับผมดีวัด พูดเกมโลกเลยว่ะ
พูดเพราะๆสิ
เออใช่ บางเนี่ย ตอนนี้มี
พูดเพราะ
บางนะ อะไร มันไปเลย ว่าไม่ไงเหรอเช้า ว่าผมผ่านมาถังมาไม่รู้คลิปมันนี้มา ตั้ง ไม่กี่ปีไม่รู้คลิปมาแล้วล่ะ คลิปแบบครับนั่นแหละ แต่เสียเยอะมาก แล้วก็คลิปอะไรวะ คลิปทีวี 2,500 คนอ่ะ คลิปอะไรวะ คลิปได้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  คลิปเนี่ย อู้คุณเยอะไปไหน เออเหลือคลิปเดียวเยอะอะไร ขอติดตามแค่100กว่าคนก็พอ1,000คนก็พอ1,000คนเด้อ ที่แบบเราหลุดไม่เขียน เด้อ ยังช้าไม่เขียนเด้อขึ้นไปอ่ะแล้วหลุดไม่เขียน นี่ก็ยังไม่เห็นติ๊กเตอร์ด่าด้วยนะ ขอบอก คุณจะพูดเขียนอะไรเนี่ยคุณควรไม่ได้ยิน ก็พอ โอเค เฮ้ยอัพได้เลยวะนะ แต่หัวเฮ้ยมัน ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ โอเค อัพเงินต่อเลย แอปค่าคิดกิน อีกเยอะก็ อัพ ไอ้ตาลไปรอด กว่าอื่นพอ คลิปหายไปวะ ตอนนี้ผ่านมาเชียร์เชียร์ เชียร์เชียร์ครับทุกคน ใช้ไปใช้ไม่ได้วะ โอ เค ผมไปดูในคุณด้วยก็ได้กัน โอ้ยยังไม่ถึงปูก็มาก่อนปูกีมุด กีบัตตีดาก ตีตูด ตีตูดตีดาก พี่เรปเปอร์มาก่อนพี่เปอร์ เรปเปอร์เตอร์เตอร์ไปตาก ได้ผมก็ไปดูตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน เอปเปอร์ตูดาก พี่เปอร์ยังไม่ชาไปไหนเลย ก็ยังไม่แพ้โอเค หลายคนนี่ก็มีบอสอะ ดูจะชงมาเลยว่า สวัสดีครับ มาชวนผมก็อายบ้างอะ ลงไปเดี๋ยวผมย้ายอีกได้ ตอนไหนก็ได้ล่ะ เดี๋ยวไม่ครบ เดี๋ยว ผมเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนคนเวลาล่ะ อายเอ้ย อันนี้ผมคลิปดึกหน่อยตั้ง 3 ทุ่ม โอเค ดึกหน่อย ไม่ใช่อะไรละ ตอนนั้นไม่อะไรแล้วเขาเบื่อ โอเค ตอนนั้นก็ จีเบฟมีคนชอบเล่น Roblox ไง Roblox ขอเปลี่ยนสีก่อนนะ ขาว ก็บอก เอ๊ะก็ไปเล่นเลย เอ้า ก็ไปเล่นเลย ก็ไปดูกวก่อนดิ โอเค คนพร้อมเล่นยิ่งอย่าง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  เราจะมาเล่นแบบ ชอเล่นเพราะพวกนี้จะไม่เล่นเราแบบ เราจะมาเล่นแบบ ควักแมนนั่นเอง ควักมือ เบด เนี่ยโอเคได้อะไรก็ เมื่อกี้กันพูด โอเคพูดเอาไป เอาเนี่ย เปลี่ยน ก็คืออะไรเพราะว่านิเวศกับเพื่อนผมยีโอและออมสิน หรือแล้วผมไม่เหลือเขา ผู้อื่นเดี๋ยวดูคลิปใหม่นะผู้อื่น เอา ไม่ เอ้ย เดี๋ยว
ก็แบตไม่มีมันก็ช้าเน็ตก็ไม่มี
โอเค ยึดส่วนตัวตัวเองอะไรกัน ส่วนตัวเองอะไรกัน โอเค ได้ดิ เสียงเพื่อนผมเต็ม นะ โอเค เข้ามาแล้วทุกคน ผม กูไก่เพียบ
หยุดหรือยัง
ฮะ บ๊ายบายทุกคน ฝากไว้แค่นี้แหละเป็นอาชีพ